ในเรื่องนี้เนี่ยอย่างที่เราทราบมีได้หลายมุมมองนะครับมีได้หลายมุมมองมุมมองทางกฎหมาย ทางการเมืองนะครับ ของเราเนี่ยพูดรวมๆก็คือเราเตรียมพร้อมอยู่แล้วล่ะครับตั้งแต่ต้นไม่ว่าจะเป็น100หรือสุดท้ายจะเป็น500หรือไม่ก็ตามเนี่ยนะครับยุทธศาสตร์เรามี ชัดเจนอยู่แล้วว่าเราจะเดินอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้โดยรวมเป็นอย่างนั้นเราเดินตามยุทธศาสตร์เราเลยสู่สนามเลือกตั้ง นะครับที่เราพูดไว้แล้วว่า แน่นอนเราให้ความสำคัญกับงานในพื้นที่ก่อนอื่นเลยเพราะฉะนั้น เราส่งในทุกพื้นที่นะครับเราหวังผลในเรื่องของเขตและในขณะเดียวกัน ในเรื่องของกระแสซึ่งจะส่งผลต่อปาร์ตี้ลิสต์ เราเชื่อว่า เรามีบุคลากร นะครับมีนโยบายที่สามารถที่จะตอบโจทย์ให้ประชาชนได้ เพราะนั้นเราก็เร่งเครื่องทั้งสองส่วนนะครับ ให้เป็นที่สนใจของ ผู้ที่จะลงสมัครสสในนามเราขณะเดียวกัน ในภาพรวมนะครับ ให้ประชาชนได้เห็นได้ตัดสินใจว่าพรรคสร้างอนาคตไทยนี้เนี่ยสามารถที่จะ อาสามาทำงานในภาวะวิกฤตนี้เนี่ยได้แค่ไหนนี่ก็จะส่งผลต่อในเรื่องคะแนนปาร์ตี้ลิสต์นะครับยุทธศาสตร์เรายังเดินเหมือนเดิมนะครับ
คือเราวางยุทธศาสตร์ทั้ง100 กับ500อย่างเงี้ย
ถูก ไว้ตั้งแต่ต้นแล้วคือยุทธศาสตร์เราเนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่ามีในเรื่องของทั้งพื้นที่เขตนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับการที่จะพยายาม ให้ได้คะแนนที่จะส่งผลกับปาร์ตี้ลิสต์เพราะนั้นตัวหารเป็นอย่างไรเนี่ย ก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ยุทธศาสตร์ของเราเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่สุดสำหรับเราความเห็นแตกต่างกันได้เยอะนะครับตอนนี้มันออกมาแล้วนะครับว่า2เบอร์เราก็พร้อม2เบอร์นะครับผมคิดว่าก็โอเคอยู่พรรคยัง มีความตั้งใจเหมือนเดิมนะครับส่วนจะ คุณสมคิด จะเปิดตัวเป็นทางการเมื่อไหร่อันนี้เดี๋ยวอยู่ช่วงจังหวะเวลาเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นการเดินทางการเมืองนิดนึงนะครับ